พอเพื่อนเอาน้ำผลไม้มาให้ดื่ม แค่ดื่มโทษนะคะ แก้วเล็กๆแค่นี้นะคะ ประมาณเนี่ยค่ะ ดื่มเข้าไป เสียงจากไม่มี ก็มีเสียงขึ้น และพอดื่มตัวนั้นไปประมาณเกือบเดือนหนึ่ง เพื่อนก็มาเยี่ยม เพื่อนเห็นสภาพดีขึ้นเยอะเลยค่ะ จากที่ ลุกขึ้นยืนไม่ได้ก็ยืนได้ เพื่อนเลยมาให้อีก1ขวด พอดื่มขวดที่2ไป เพื่อนมาเยี่ยม ความแตกต่าง จากที่ขึ้นบันได ต้องใช้โทษนะคะ เหมือนคนพิการ ใช้ก้นกระเถิบกระเถิบกระเถิบลง ไม่มีแรงทุกอย่าง ก็เริ่ม จับราว และก้าวเดินได้ ซึ่งมันเป็นอะไรมหัศจรรย์มากสำหรับวีโปรตัวนี้ สกัดจากน้ำผลไม้ จากผลไม้สดๆนะคะ เอามาสกัดเย็น แล้วทำให้สภาพร่างกายของดิฉันเนี่ยแข็งแรงขึ้น และความรู้สึกตัวเองตอนนั้นนะดูสาวขึ้น สวยขึ้น นะคะ จากสภาพแก่มากเลย แล้วก็จากนั้นดิฉันจึงมีความเชื่อใจในวีโปรของตัวนี้ ดื่มนานแค่ไหนล่ะคะ ก็ ตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนะคะ ก็ดื่มมาตลอด แต่บางวันก็ อะไรนะคะ บางวันก็หลงลืมบ้าง แต่สภาพของวีโปรเนี่ยก็ยังคงรักษาเราอยู่ แล้วก็ความจำดีขึ้น ท่านที่เคยเป็น โรคซึมเศร้านะคะ ดิฉัน เป็นโรคซึมเศร้ามาก่อน วันวันหนึ่งคิดแต่อันนั้นไม่ดีนี่ไม่ดีเราจะตายดีไหมอะไรดีไหม มีแต่เรื่องเศร้าตลอด ดูหนังก็ร้องไห้ แต่ตอนนี้ เรียนทราบเลยค่ะว่าโรคซึมเศร้านี่จิ๊บจอยเลย เพราะหลังจากดื่มตัวนี้นะคะทำให้สภาพจิตใจเราดีขึ้นแข็งแกร่งขึ้น มีการหัวเราะได้ ดูหนังก็สนุกสนานไปกับเขาไม่ซึมเศร้า และไม่คิดโทษตัวเอง ไม่คิดจะฆ่าตัวตาย ชีวิตนี้อยากจะอยู่นะ มีความสุขตลอดนะ ท่านดูสิคะจากคนที่เดินไม่ได้ ไม่แข็งแรง และนอนรอวันตาย เดี๋ยวนี้ดิฉันสบายมากค่ะ เดินได้ แข็งแกร่ง สาวขึ้น สวยขึ้น สามารถขับรถเอง ไปไหนเองได้ ทำไมล่ะคะ น้ำผลไม้เนี่ยสร้างชีวิตให้ดิฉัน มีชีวิตขึ้น มีความสุขขึ้น แล้วก็แข็งแรง ข้อสำคัญก็คือสาวขึ้น สวยขึ้น ดีไหมคะ ค่ะ อยากจะเรียนเชิญท่าน นะคะว่าดิฉันรับรองได้เลยว่า ท่านดื่มน้ำผลไม้ตัวนี้เนี่ย จะไม่ผิดหวังเลย ทำให้เราสาวเราสวยและแข็งแรง และสภาพอะไรในร่างกายของดิฉันมันก็เปลี่ยนแปลงขึ้น แข็งแรงขึ้นเดินได้เองขึ้น เมื่อก่อนไปไหนต้องมีคนหิ้วปีก มีคนประคอง ไม่มีแรงเดี๋ยวนี้สามารถที่จะมีแรงก้าวเดินแข็งแรงขึ้นสิ่งที่สำคัญก็คือสาวขึ้นสวยขึ้นค่ะ วีโปรสุดยอดสุขภาพดีต้องวีโปรค่ะ